ครับวันนี้ไปที่แมนยูนะครับ บอลเข้าเจ็ดวันติดแล้วครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่ม เก้าหนึ่ง Sport Club
Got a monster inside of me, you better watch out.
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเกียร์ ฟอเวิร์ด เองครับค่ำคืนนี้เราก็ยังอยู่กับการวิเคราะห์โปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโดยที่ค่ำคืนนี้ครับเราจะกลับกันมากับรายการ ยูฟ่า Nation League นะครับโดยที่นัดนี้เป็นนัดที่สองนะครับหลังจากที่นัดแรกเนี่ยเรารู้ผลกันไปแล้วนะฮะว่าคู่ไหนเป็นยังไงนะครับนัดนี้เดี๋ยวจัดให้กันอีก สาม คู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก่อนจะไปรับชมคลิปกันเนี่ยนะครับฝากทุกคนนิดนึงนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานด้วยและอย่าลืมนะครับใครที่สนใจจะเข้าบ้านฟุตบอลดีๆนะครับผมแนะนำเลยนะครับที่ ไลน์ แอดนี้เลยนะครับให้ท่านเนี่ยแอดเพื่อนมาได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าในบ้านเนี่ยเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญช่วงทีมชาติแบบนี้เราฟินกันทุกวันเลยนะครับอย่างค่ำคืนก่อนหน้าที่ผมจะทำคลิปล่วงหน้าเนี่ยนะครับผมก็ฟินกันไปถึง สอง อัลบั้มเลยนะแล้วก็ยังรวมไปถึงตัวเน้น วี ไอ พี สิบ เค นะครับในบ้านอย่างบูรุนดีนะครับก็มาตามนัดเลยทีเดียวโอเคครับเราไม่รอช้านะครับค่ำคืนนี้ไปกันที่คู่แรกกันก่อนแล้วกันนะครับขอมองไปที่เบลเยียมนะครับจะต้องเปิดบ้านพบกับทีมชาติยูเครนนะครับโดยที่นัดแรกครับยูเครนทำได้ดีกว่านะครับโดยที่ยูเครนเนี่ยชนะได้ สาม ประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวครับนัดนี้กลับมาเล่นที่บ้านของเบลเยียมบ้างครับเบลเยียมไม่มีอะไรต้องรอแล้วนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยตามหลังอยู่ สอง ลูกนะฮะเพราะฉะนั้นคืนนี้เบลเยียมต้องชนะให้ได้อย่างน้อยๆนะครับหนึ่งประตูนะครับซึ่งดูจากเกมแรกที่เล่นกันเนี่ยต้องบอกว่าเบลเยียมก็ทำได้ดีกว่าในช่วงครึ่งแรกนะครับแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยเหมือนหนังคนละม้วนนะฮะเพราะฉะนั้นในวันนี้ต้องบอกว่าการแก้เกมของเบลเยียมเนี่ยน่าจะทำได้ดีนะครับแถมที่สำคัญเลยครับวันนี้ได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยนะครับต่อหน้าแฟนๆแบบนี้ศักยภาพทีมของเบลเยียมนั้นไม่ได้เป็นรองเยอะนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่าด้วยกระแสครับยังไงเบลเยียมวันนี้ชนะได้แน่นอนครับสองประตูยืนพื้นครับและคู่ต่อไปครับคู่ที่สองครับไปกันที่ทีมชาติไอร์แลนด์นะครับจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติบัลแกเรียนะครับโดยนัดแรกเนี่ยนะครับเป็นไอร์แลนด์ครับที่บุกไปชนะมาได้ก่อนสองประตูต่อหนึ่งนะครับนัดนี้ไอร์แลนด์กลับมาเล่นในบ้านถือว่าเล่นแบบสบายใจนะครับเพราะว่าตุนมาก่อนแล้วลูกหนึ่งครับแถมได้เล่นในบ้านได้เปรียบด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ครับต้องพูดตรงๆว่าทางฝั่งของบัลแกเรียเองเนี่ยนะครับก็ถือว่านัดแรกที่ดูเนี่ยนะครับพวกเขาสู้ได้เลยนะครับแต่ว่าโดนทีเด็ดทีขาดนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับและดูจากกระแสวันนี้ผมว่าเป็นกระแสที่ค่อนข้างแรงไปหน่อยนะครับคู่นี้สูสีกันมากๆนะครับเพราะฉะนั้นผมว่ายังไงบัลแกเรียคืนนี้ไม่น่าถึงขั้นแพ้นะครับถ้ามากสุดเนี่ยผมว่าให้เสมอเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเชียร์บัลแกเรียได้เลยครับคู่นี้นะครับ และคู่ต่อไปครับคู่สุดท้ายเลยครับไปกันที่ทีมชาติโปรตุเกสนะครับจะต้องเปิดบ้านพบกับทีมชาติเดนมาร์กนะครับนัดแรกเนี่ยเป็นเดนมาร์กที่ทำได้ดีกว่านะครับโดยที่พวกเขานั้นเปิดบ้านชนะโปรตุเกสไปได้ก่อนหนึ่งประตูศูนย์นะครับนัดนี้โปรตุเกสต้องการประตูมากๆครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องเอ่อให้ได้อย่างน้อยๆหนึ่งประตูนะฮะต้องชนะอย่างน้อยๆหนึ่งประตูซึ่งต้องบอกว่าโปรตุเกสเนี่ยคุณภาพทีมเนี่ยผมเชื่อว่ายังอยู่ในทรงทิศทางที่ดีอยู่แล้วนะครับเกมแรกถึงแม้จะแพ้ไปก่อนนะครับแต่ว่าเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านผมว่าโปรตุเกสทำได้แน่นอนจากกระแสแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคืนนี้มีอย่างน้อยหนึ่งประตูครับรอลุ้นลูกที่สองฟินเต็มๆได้เลยนะครับ และนี่นะครับก็คือสามคู่น่าเชียร์ในค่ำคืนนี้กับเกียร์ ฟอเวิร์ด นะครับก็ทวนกันให้อีกทีนะครับคู่แรกมองที่เบลเยียมและคู่ที่สองมองที่บัลแกเรียและคู่สุดท้ายมองที่โปรตุเกสนะครับสำหรับวันนี้ครับผมเกียร์ ฟอเวิร์ด นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันพรุ่งนี้ขอให้ค่ำคืนนี้ทุกท่านโชคดีนะครับอย่าลืมเจอกันในบ้านนะครับสวัสดีครับ
There's no exit, I'll kill when I'm desperate.